นี่นะคะรถสวยบริการดีนะคะ ต้องบริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจของเรานะคะ วันนี้นะคะแอดมินเกมพามาชมนะคะสำหรับบรรยากาศนะคะ คุณลูกค้าที่มารับรถนะคะ บอกได้เลยว่าท่านนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากซื้อรถมือสองแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ต้องฟังคลิปนี้แล้วก็ดูวิดีโอ อันนี้นะคะ ให้จนจบได้เลยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเกมจะพาไปชมความสวยงามรอบคันนะคะสำหรับ Mazda สองของเราคันนี้ คันนี้ก็ใส่ล้อมาสวยๆเลยนะคะ ตัดขอบตัดสีล้อยางนะคะ ใหม่แล้วก็ชัดเจนตามโปรโมชั่นนะคะ อ่านี่เลย จากนี้ไปนะคะเราไปฟังการสัมภาษณ์นะคะ ของคุณลูกค้ากันต่อเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศของเราเลยนะคะ เรามารับรถนะคะสำหรับคุณพี่นาวีนะคะ เขาประกอบอาชีพข้าราชการนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะความพึงพอใจกัน เพราะว่าคุณพี่นาวีเนี่ยนะคะ ดูรถจากทางเพจใช่ไหมคะ ไม่เคยเข้ามาชมที่หน้าร้านของเราเลยนะคะ เอาเป็นว่าอยากให้คุณพี่นะคะ บอกนิดนึงว่ารถที่เราเนี่ยจากดูในเพจนะคะ แล้วก็มาดูตัวจริงในวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่เคยซื้อรถมาก่อนนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะมาใช้บริการที่นี่นะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราศึกษาจากข้อมูลโปรไฟล์ของทางบริษัทนะครับเรามองว่าทางบริษัท
ค่ะ
นี้นะครับทำเหมือนมีความน่าเชื่อถือมากพอสมควรนะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับเราก็เลยลองติดต่อเข้ามาทางเซลล์นะครับแล้วก็ได้มาเป็นเซลล์คุณเบนซ์นะครับในการดูแลเคส
อืม ค่ะ
จากคนที่ไม่เคยมีรถไม่เคยมี ไม่เคยมีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรถมาก่อนเลยนะครับ มีการอธิบายให้เราเข้าใจอย่างง่าย แล้วก็ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้รถได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พอมาถึงที่เต็นท์นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยกว่าในภาพนะครับที่มีการที่ทางพี่เซลล์นะครับ ส่งให้ดูต้องบอกว่าประทับใจมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ ขออนุญาตแนะนำทุกๆ คนเลยนะครับ ถ้าใครดูอยู่นะครับ ก็ให้ลองเข้ามา
ค่ะ
ชมก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะตัดสินใจ เพราะว่าบริการที่นี่ต้องบอกว่าดีทั้งพี่เซลล์แล้วก็น้องๆพนักงานที่นี่ทุกคนเลยครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณพี่นาวีมากๆเลยนะคะ พูดถึงความประทับใจแล้วก็แนะนำให้ขนาดนี้นะคะ จากนี้ไปนะคะน้องเกมและทางบริษัทกิวโรธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ ขอให้คุณพี่ขับขี่ปลอดภัยนะคะ โชคดีทุกการเดินทางแล้วก็เฮงๆรวยๆตลอดปีค่ะ
ครับขอบคุณครับ